ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับอ่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะเออถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณภายในเจ็ดวันนี้นะครับอาจจะใช้ไพ่สามใบพอสามใบรู้เรื่องอ่ะคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่อัศวินดาบอืม Tower โอ้โห Strength อ่าแต่ก็ยังไม่แย่นักมาขยายความกันชัดๆเลยคุณกองที่หนึ่งสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรจากหน้าไพ่กองนี้ชัดเจนว่า ระวังความใจร้อน ระวังการทะเลาะกันการผิดใจกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่า ความใจร้อนที่จะนำพาการทะเลาะนะครับระวังนะครับแต่ไม่ต้องห่วง ทะเลาะกันได้ก็ดีกันได้นี่ประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งย้ำชัดเลยนะครับระวังความใจร้อนเอออะไรไม่แน่ใจถามกันดีๆคุยกันดีๆอย่าคิดเองเออเองอย่าด่วนสรุปอย่าหูเบา อืม ระวังการทะเลาะกันตั้งแต่ทะเลาะเล็กๆน้อยๆถึงขั้นทะเลาะรุนแรงได้ระวังนะครับระวังเออแต่ไม่ต้องห่วง ทะเลาะกันได้ก็ดีกันได้อย่างที่บอก การทะเลาะครั้งนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเจ็ดวันนี้ถ้ามีความใจร้อนมีการทะเลาะกันจะคืนดีกันได้จะง้อกันเองหรือจะคลี่คลายเองโดยอัตโนมัตินั่นแปลว่าความรักความสัมพันธ์คุณยังไปได้นะครับภายในเจ็ดวันนี้ระวังสิ่งที่เตือนเท่านั้นแหละโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในรอบเจ็ดวันที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรคุณได้ไพ่โอ้หกดาบ สี่ถ้วย สิบเหรียญโอเคมาตีความกันอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนไม่ต้องพูดกันยืดยาว ความรักความสัมพันธ์ของคุณในรอบเจ็ดวันที่จะถึงนี้มีโอกาสห่างไกลกันมีโอกาสเดินทางอ่าไม่ว่าจะเดินทางใกล้เดินทางไกลนะสถานการณ์แบบนี้อาจจะเดินทางไกลไม่สะดวกแต่มีการห่างกันแน่นอน หรือแม้กระทั่งตัวใกล้แต่ใจห่างก็ได้นี่ระวังนะระวังสภาพจิตใจด้วย ระวังความขุ่นข้องหมองใจขุ่นเคืองใจการไม่พอใจซึ่งกันและกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องเออระวังเรื่องจุกจิกจะทำให้งอนกัน ถ้ามีการห่างไกลกันจริงมีการเดินทางเกิดขึ้นจริงหรือแม้แต่มีความไม่พอใจใดๆเกิดขึ้นขอให้ตั้งสติทบทวนดีๆเพราะเอาจริงๆแล้วการห่างกันครั้งนี้อาจจะเป็นด้วยความจำเป็นเรื่องการงานหรือการพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพอะไรก็แล้วแต่ สิ่งดีที่เกิดขึ้นคือคือการเงินจะดีอืม ห่างไกลกันแล้วการเงินจะดี หมายความหรือตีความได้ว่าเขาไปทำงานเออหรือไปติดต่อธุรกิจก็ได้เดินทางไปค้าขายพบปะลูกค้าได้หมดหรือแม้แต่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละไม่ได้ห่างไปไหนแต่รู้สึกห่างเหินทางจิตใจเหลือเกินทำให้คุณไม่พอใจขอให้ระลึกไว้เลยว่าตอนนี้ ความห่างเหินเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาอาจจะมุ่งมั่นทำงานมากเกินไปหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อผลประโยชน์ทางการเงินในอนาคตนั่นเองเออความมั่นคงในอนาคตรออยู่คุณกองที่สองไม่ต้องห่วงเลยความสัมพันธ์คุณยังดีอยู่ถ้ามีความรู้สึกห่างไกลกันแม้จะอยู่ใกล้ๆกันก็ขอให้ทำใจให้สบายๆแต่ถ้ามีการห่างไกลด้วยการเดินทางจริงก็ไม่ต้องกังวลไปการเดินทางครั้งนี้ดูแล้วปลอดภัยการห่างไกลกันครั้งนี้จะทำให้เกิดความโชคดีด้านการเงินประมาณนี้คุณกองที่สองนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ภายในเจ็ดวันที่จะถึงนี้ของคุณก็เป็นดังกล่าวครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในรอบเจ็ดวันที่จะถึงนี้นะครับคุณกองที่สามนะครับหัวข้อนี้ใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องโอเคคุณได้ไพ่ The Fool อืม The Hermit ชัดเจนสองดาบดาบมาเตือนอะไรไม่ต้องกลัวมาขยายความกันอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เยินเยอะนะ The Fool คนโสดก็ยังโสดต่อไปอืมถ้าคนมีคู่บางท่านยังลันลาได้ก็ใช้ชีวิตตามปกติทำใจให้สบายเข้าไว้เอออย่าไปเครียดส่วนคนที่ยังไม่มีใครก็ เหงาต่อไปอีกนิดเอออาจจะเหงาหน่อย หรือแม้แต่คนที่มีคู่แต่ว่าคู่ของคุณต้องมีความห่างเหินกันชั่วคราวอะไรเงี้ยก็ขอให้ทำใจให้สงบ คำเตือนคือ ท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกระวังการเลือกผิดระวังการตัดสินใจแบบอาปุบปับฉับพลันหรือว่าการหลงผิดชั่วคราวอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำพาความเสียหายมาได้อันนี้ก็ระวังนะครับ ทบทวนนะครับอ่าคนโสดยังลั้นลาได้โสดต่อไปอ่าแต่ในบางท่านก็อาจจะเหงาหน่อยเออไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ก็แล้วแต่อาจจะมีความเหงาเกาะกินจิตใจขึ้นมาคำแนะนำคือทำใจให้ร่าเริงเข้าไว้เท่าที่จะเป็นไปได้นะ สภาพจิตใจไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากการทำช่วยตัวเองอืม ถ้ารู้สึกเหงาหงอยอยู่ก็พยายามร่าเริงหาอะไรทำแก้ขัดไปก่อนเจ็ดวันเองอ่ะพลังงานนี่เราดูเจ็ดวันนะแล้วก็เนี่ยถ้ามีการต้องตัดสินใจใดๆอย่ารีบร้อนเออขอให้รอบคอบหรือแม้แต่ชะลอไปก่อนประมาณนี้นะครับคุณกองที่สามนะก็ไม่มีอะไรต้องเตือนกันมากอันนี้ก็พลังงานค่อนข้างดีเจ็ดวันเองครับเจ็ดวันเองเอออันนี้พลังงานระยะสั้นเจ็ดวัน ทำตัวทำใจให้ร่าเริงเข้าไว้อย่าเงียบเหงามากหรือถ้าเกิดร่าเริงไม่ไหวจริงๆจะอยู่ในความสงบเลยก็ได้เออพักผ่อนนอนหลับปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระอะไรทำตามความเชื่อไปได้หมดนะครับและที่สำคัญย้ำเลยว่า ระวังการตัดสินใจผิดพลาดเอออย่ารีบตัดสินใจโอเคครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ